เสียงด้วย
อ้าวอ้าว อ้าว แอว แอว
ไม่ได้
อ้าวอ้าว เฮียดังเลย
ถามตรงๆเลยนะครับ
ว่า
เพื่ออะไร
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่เราสองคนจากช่อง
สวัสดีครับผม แอ็คสะเด็ด
Channel นะคะ
ครับผมนะคลิปนี้
วันนี้เป็นวันดีเลิกงามยามดี
ใช่แล้ว
เป็นวันเกิดของพี่เบล Rakhang นั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าเรามาเปิดคลิปกันที่บ้านนะครับเพราะว่า
อ่ะฮะ กำลังจะไปบุกบ้านเขา
นะฮะ
วันนี้ก็มีเพื่อนหลายช่องเลยเยอะแยะมากมาย
ต้องบอกว่าเราไม่มีโอกาสได้มารวมตัวกันอย่างนี้
นอกจากจะเป็นวันสำคัญเพราะว่าหนึ่งนะคะต่างคนก็ต่างทำงานต่างคนก็ต่างมีหน้าที่
ใช่แล้วก็ มีโควิดด้วยทำให้เราห่างๆกันไป
ห่างกัน
นะ
ก็วันนี้แหละมาเจอกันนะคะแต่วันนี้จะบอกเลยว่าเป็นคลิปพิเศษนอกจากจะเป็นวันเกิดพี่เบลแล้วเราจะไปแกล้งเพื่อนๆกันใช่ไหม
ใช่ วันนี้เราจะมี challenge เพื่อนทำเป็นแบบ
อ่า
challenge แบบตลกตลกแหละ
ฮะ
เราจะมาดูกันว่าใครจะทำฮาที่สุด นะ
ใครทำฮาที่สุด
ไม่ต้องอะไรเยอะ challenge แบบแค่พูดคำเดียวเลย
ว่า
อ้าวอ้าวอ้าว
ต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วยเหรอ
ต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วย
น่าเกลียดมากอ่ะ
มาวัดกันว่าใครจะน่าเกลียดที่สุด
ได้
ว่าพี่ว่าไม่เท่าพี่หรอกดูแล้วแต่ละคนนะ
เดี๋ยวว่ารอดูกันว่าใครน่าเกลียดที่สุดแล้วทุกคนโหวตใต้คอมเมนต์
ทุกช่องเลย
ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะทุกคน
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินทางไปบ้าน Rakhang ก่อนแล้วกันนะคะ
ไป
Let's go
ตอนนี้เราก็
ถึงตอนนี้ก็ถึงบ้านเราแล้วนะคะ
ใช่ก็
ไม่ใช่บ้านพี่เบล
บ้านถึงบ้าน Rakhang แล้วนะครับเพิ่งจะมายังไม่ค่อยมีคนมาเยอะเท่าไหร่ครับ
ก็มีฮอนโจมาแล้วก็เราสองช่องนะคะที่เหลือยังไม่มา
มาแล้ว สองช่อง ดูแล้วน่าจะเป็นแค่สองช่องนี้แหละมั้ง
ไม่ใช่ดิเยอะมาเยอะ
โอเคเปิดตัวพยานครับผม
ไม่ใช่เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
สวัสดีครับ
มีกล้องนู่นนะฮะก็เจ้าของวันเกิดนะครับพี่เบลนะฮะไม่มีอะไรตอนนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นพิธีการก่อน
ครับผม พิธีการแน่
พิธีการเหรอ
พิธีการใช่มอบของขวัญวันเกิดให้ก่อน
โอ้ยขอบคุณครับอุ้ยหามานานแล้ว
หมายถึงเสื้อ
หามานานแล้ว
เสื้อเหรอ
เนี่ย ถุงนิยมเนี่ยโอ้
เสื้อ
หาได้จากไหนเนี่ย
เดี๋ยวเสื้อ
เอา
เสื้อ
เสื้อดีกว่า
อ๋อเสื้อโอเคครับโอ้ขอบคุณครับเสื้อยีนของพี่โน้ต
อ่า ฮะ
สวยมาก
ส่วนอันนี้ก็เป็นกระเช้านะคะ
ครับ
เพราะว่าอายุเยอะแล้วก็ต้องบำรุง
ใช่ก็ต้องบำรุงกันหน่อยดูแลตัวเองกันไป
ทำงานหนัก บำรุงหน่อย
จริงๆไม่ต้องซื้อให้พี่ก็ได้เพราะพี่เป็นคนแข็งแรงอยู่แล้ว
ก็สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ตลอด
อะไร
แข็งแรงตลอดผมต้องกินอะไรพวกนี้ผมก็หยุด
ตรวจโรคตรวจอะไรบ้างนะ
ก็ขอให้พี่เบลนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็รวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ100
ครับ
ล้านพันล้าน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ มีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรารอดูเพื่อนๆให้ครบ
รอเพื่อนมาครบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนครับตอนนี้ก็เวลาก็ล่วงเลยมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ
เมียน้อยค่ะเมียน้อยสวัสดีค่ะเมียน้อย
challenge กันเนาะบีเนาะว้าว พูดคำเดียวประโยคสั้นๆ
ว่าไง ต้องมีลิ้นด้วยเหรอ
ให้ฮาที่สุด
จะให้ FC อะโหวตว่าใครอะได้แบบขวัญใจมหาชน
เดี๋ยวไล่ให้ทำทุกช่องเลย
อ่ะช่องเดอะเบสก่อนเลย
เอาก่อนเลยเหรอ
เดอะเบส
มามี challenge ให้เล่น พูดคำว่าดูปาก เอาดีๆเอาให้ฮาเอายังเดี๋ยวเบสคนแรกนะครับ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
ได้ ได้ไหมได้ต้องงี้
สมใจสมใจ
ต่อไปเป็นพี่เอิร์ธสมใจนะครับ
ครับผม
challenge พูดคำว่า ให้ฮาเมื่อกี้เดอะเบสผ่านไปแล้ว
เฮ้ยเหมือนตอนเรียนเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ อันนี้ได้
ทุกคนต่อไปจะเป็นแมมมอสนะคะ
ไอแนนก่อน
คือตัวแทนก็คือเมีย
ไอแนนก่อนเมื่อกี้เห็นนั่งซ้อมอยู่ มีตัวอย่างไปแล้ว
แต่ว่าหนูมีอะไรติดฟันไหม ไม่มี
เอาแบบว่าเต็มๆเลยอะต่อหน้ากล้องเลย
เอา
เอานี่แหละเอาจริงเอา
หนึ่ง
ใส่กล้องเลย
สอง
มีเสียงด้วย
สาม อ้าวอ้าว
อะไรอ่ะ
ได้ไหมได้ได้
ผ่านปะ ได้เหรอ
ได้
อีกทีได้ไหม
เอาเราดู
ขอลิ้นยาวๆกว่านี้หน่อย
ลิ้นหนูมีแค่เนี้ย
เอาลิ้นยาวๆ
อ้าว
เอาแบบลิ้นยาวๆอ่ะ
ลองนี่ เอาใหม่ยังไม่เข้าใจ
เดี๋ยว นี่แค่นี้ตากล้องก็หาแล้วไม่ต้องนำเยอะเอา
ขออี กรอบ หนึ่งสองสาม แอว
เฮ้ยไม่ได้ขออีกทีเฮ้ยแนนไอแนนบอกไม่ได้
มันทำท่ายังไง
เอา
อ่ะ หนึ่งสองสาม
สองสาม
แอ๋ว
อันนี้คือถือว่าเต็มที่แล้ว แอลไอคือแอล
ก็บอกว่าใช้ลิ้นไม่เป็น
นี่
โอเคค่ะมา
เป็น challenge พูดคำว่าดูปากแล้วก็ดูหน้า
หน้าใคร ปากใคร
พูดคำว่า ใส่กล้อง
เดี๋ยวเราซ้อมก่อนเดี๋ยวปะ
ได้
ได้
เอาแบบพร้อมกันเลยสวมยากับนิวเดย์
เอาโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
ไม่ได้
อะไรอะไม่หนูทำไม่ได้ถ้าไม่มีอุปกรณ์
อะไรอะ
ถ้าไม่มีอุปกรณ์แบบว่า ไม่ได้ 8 บวกแม่เอาเหรอขอโทษ
ไม่เอาไม่ได้ 18 บวก ไม่ได้
เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้
ใช้ลิ้นเป็นหรือเปล่า
ขอใช้อุปกรณ์พี่โน้ตได้ไหมได้
เสียชื่อไหม
แค่นี้เหรอโอเคนะหนึ่งสองสาม พี่แดง ให้เขา
คือจะให้ทำ challenge นะครับ
challenge อะไร
challenge แบบว่าให้พูดคำคำเดียว
คำว่า
โอ้
ครับยังไงครับผม
มีเสียงด้วย แอลแล้วก็
ชนะชัวร์ไม่ต้องโหวตละ
เฮ้ยผมชนะ
ลิ้น เอาลิ้นยาวๆ
ให้ตัวก่อนเลย
หนึ่งสองสาม เฮียดังเลย
ถามตรงๆเลยนะครับ
ว่า
เพื่ออะไร ถามว่า
มันเป็น challenge
อ๋อ
ไปเห็นมาเขาทำมันฮาดีเอา
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
พี่อยู่ไกลๆผมเลย
ระแวงซะแล้วอ่ะ
ไม่เอามาทำพร้อมกันมา
รู้เลยปึ๊บ
ไม่ใช่
เต็มปากกูแน่แหละก็ได้
มา
ไม่
ไม่มี
หนึ่งสองสาม
เอาทำด้วยกัน เนี่ยเอา
เฮ้ยเร็วคลิปไม่ใช่ซีรีส์
เร็วๆอ่ะ
เอานะเริ่ม
เอา
แอล
ไม่มี
เพื่อ
ไปแล้วเราจะได้ปิด
เป็น challenge
challenge เหมือนชาเย็นปะ
คล้ายๆกัน นิวเดย์กับแมมมอสนะฮะ1 2 3
อ่า
โอเคปะโอเคยัง
ได้เปล่าได้เปล่าอะไรวะฮา
อะไรวะ
เฮ้ยได้
เลยวะ
ตากล้องกูขำ
อ้าวตะก็ขำนะ
บอกเลย basic เดี๋ยวเจอบอส
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
พูดไปเล่นไป
เฮ้ยไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยอยากเจอว่ะ
พูดเป็นเล่น
เอาดู
เฮ้ยอยากดู
ไม่เชื่อวะ
เจอบอสเจอบอส
ยังไงก็ไม่เชื่อวะ
เป็นคนที่ลิ้นยาวและลิ้นดีที่สุดในกลุ่ม
มันต้องทำไงนะทำไงนะ
ขอแบบลิ้นยาวๆแล้วก็มีเสียง
เฮ้ยทำไมโน้ตคล่องจังวะ
ผมผ่านมาเยอะ
เอายัง
เอา
เฮ้ยมันไม่มีคู่เลยเหรอเมื่อกี้ยังมีคู่เลยเอาเบลไหนเบลนี่
เฮ้ยมันก็ทำไปแล้วไง อ่ะอันนี้คือเจ้าของวันเกิดมี challenge ให้ทำก็คือพูดคำเดียว
ยังไงฮะ
กูเมื่อยลิ้นมากเลยกูสอนตั้งแต่คนแรกเลย
พูดยังไง พูดยังไง
ลิ้นต้องยาวๆด้วย บอสกับเบล1 2 3
เออ
อยากโดนฉันแกงว่ะ เป็นไงได้ปะ ได้ปะอีกที
เอาอีกเหรอ
อ่ะ
ใช่พี่กล้องมันสั่นกล้องมันสั่น
กล้องเมื่อกี้กล้องมาสั่น
เอาเหรอ ต้น
อ่ะ
เดินนับ
1 2 3
เฮ้ย พี่กล้องสั่นกล้องสั่น
พ
อ๋อพอแล้ว
อแล้ว
มึงเกรงใจผู้ใหญ่มั้ง
เดี๋ยวเขาโหวตกันนะให้เขาโหวตถ้าใครแพ้ทำโทษอีกคลิปหนึ่ง
ฮะ ได้ เดี๋ยวจะมีแบบ
อ้าวไม่ห้ามซะด้วย
เดี๋ยวจะมีการทำโทษอีกคลิปหนึ่งขออภัยบอสด้วย ที่จะต้องมาทำเลย
มึงจะทรมานกูขนาดไหนเนี่ย
เป็น challenge สนุกสนุกนะครับทุกคน
อะไรเนี่ย
เป็น challenge ไอแนน
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
ให้แนนโชว์อีกแล้ว
แนนโชว์ดิ
ปวดลิ้นหมดแล้วให้พูดคำว่า
อ่ะต้องทำไหมหนูทำไมต้องเป็นหนูด้วยเนี่ย
อ่ะ เอ้าเราทำได้อ่ะ
อ่ะมา
อ่ะ
เอาไปอีกทีดิขออีกที พี่ดูด้วยเล่นอะไรไม่ดูหน้าตาหนูเลยอ่ะ
ภาพโพสที่รักษาไว้นาน
คือคนสวยๆเขาไม่ทำกันนะ
มา
คือคนสวยๆเขาไม่ทำกันนะ
อีกทีขออีกที
พอแล้ว
โชว์ศักยภาพลิ้นหน่อย
ลิ้นพี่อ่ะมันเหมือนแมวเอาเร็วหรือจะเอายังไง
เอาแบบเนิบๆลิ้นยาวๆโอ้โห เฮ้ยยาวอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
1 2 3
อ้าวอ้าว
ไม่
เฮ้ย
เขาเอาลิ้นคนไม่ใช่ลิ้นวัว
ครับผมก็
ทุกคน
เป็น challenge ที่แบบสนุกสนุกนะครับ
ก็คือนานๆได้รวมตัวเพราะว่าที่แบบว่าไม่ทำคลิปด้วยกันเลย
ใช่
ก็มาทำแล้วนะ
ก็เนื่องจากว่านั่นแหละอยู่ไกลกันแล้วก็
เนาะ แล้วเราก็มีงานทำอะไรต่างคนก็มีงาน
กักตัวโควิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ก็ไปแล้ว
นะฮะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
เอาไปได้เลยเอาโถ
โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เอาต่อไปดิตาใครอ่ะก็พูดมาดิ นะ ไปค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ของเจ๊หยาด้วยนะคะ
ผมอยากด้วยนะ
ไปค่ะ